สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีเก็บเส้นมะละกอดิบให้สดกรอบนานข้ามเดือนมาฝากกันค่ะ ที่สำคัญสามารถนำหยิบออกมาใช้ได้สะดวกด้วยค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็จะเป็นมะละกอดิบที่พี่ขวดซื้อมาตำส้มตำนะคะ แต่ซื้อมาทีไรใช้ไม่เคยหมดเลย เพราะว่าเราก็จะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้น มาทำตามนี้ได้เลยค่ะ เราจะเก็บไว้ได้นานโดยที่ยังสดกรอบเหมือนเดิม เริ่มแรกก็ให้เราปอกเปลือกออกนะคะนำไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ให้เราหั่นมะละกอเป็นครึ่งแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่พี่ขวดให้หั่นเป็นครึ่งแบบนี้ เพราะว่าการที่เราทำแบบนี้ เราจะปอกมะละกอได้จนหมดนะคะ ไม่ต้องเหลือส่วนไหนทิ้งเลย ส่วนที่เราเห็นเป็นเม็ดเป็นไส้เป็นแกนกลางของลูกแบบนี้นะคะ ให้เราขูดออกให้หมด เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เส้นมะละกอของเราขมนั่นเองค่ะ เวลาที่เราเอาไปตำส้มตำมันก็จะมีรสขมไม่อร่อยนะคะ ก็ให้เราขูดออกจนหมดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่า1กะละมังค่ะ เป็นน้ำสะอาดธรรมดานี่นะ เสร็จแล้วก็ให้เราขูดเส้นมะละกอลงแช่ในน้ำได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบวิธีการขูดแบบนี้จะสับก็ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าชอบเส้นมะละกอแบบไหน แล้วก็ให้เราแช่ไว้แบบนี้ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้เส้นมะละกอเขาดูดน้ำเข้าไป ก็จะทำให้เส้นมะละกอของเรามีความสดความกรอบอยู่นานนั่นเองค่ะ พอเราแช่ไว้แบบนี้นะคะ ครบ 10 นาที ให้เรานำขึ้นมาแล้วก็ผึ่งเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ สังเกตดูได้เลยนะ เส้นมะละกอของเราก็จะอิ่มน้ำขึ้นมาเลยค่ะ พอสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมถุงค่ะ จะเป็นถุงเย็นหรือว่าถุงร้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าที่บ้านมีเลย แต่ถ้ามีถุงเย็นแนะนำให้เป็นถุงเย็นจะดีกว่านะคะ แล้วก็ให้เรานำเส้นมะละกอนะใส่ถุงได้เลย กะปริมาณให้พอดีกับ 1 มื้อหรือว่า 1 ครกนั่นเองนะคะ แล้วก็มัดปากถุงไว้เลยค่ะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกมากๆ อยากทานส้มตำตอนไหนก็สามารถหยิบออกมาทานได้เลย เพราะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเหมือนพี่ขวดนะคะ ขี้เกียจมากเลยเวลาที่ใครบอกว่าอยากทานส้มตำแล้วเราจะต้องมานั่งสับมะละกอนะคะ ให้เราใช้วิธีนี้เลย พอเรามัดใส่ถุงไว้จนหมดแบบนี้ ให้เรานำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ หรือว่าช่องผักก็ได้ พอเราจะนำออกมาใช้ก็หยิบออกมาแค่1ถุงก็จะได้เส้นมะละกอที่สดกรอบเก็บไว้นานข้ามเดือนได้เลย ลองทำกันดูนะคะ